สวัสดีครับผู้ฟังทุกท่าน และนี่คือหนังสือเสียง เพื่อสร้างสรรค์สิ่งดีสู่สังคมโดยอาจารย์หน่องณัฐนัย โรจน์สุวรรณ จากสถาบันพัฒนาศักยภาพการสื่อสาร WLDC ครับ วันนี้เรื่องราวเกี่ยวกับหนังสือเสียงเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับหลักการพูดในฐานะวิทยากรครับ ทุกท่านครับ มนุษย์เราเมื่อผ่านการดำเนินชีวิตการใช้ชีวิต ถ้าหากว่ามาทางด้านของสายวิชาการ รวมถึงบางครั้งผู้ที่ทำงานทั่วๆไปในแต่ละวิชาชีพ หากมีความเชี่ยวชาญ มีความชำนาญการ มีประสบการณ์ที่มากขึ้นในระดับที่ มีคุณภาพและมีคุณประโยชน์เกิดขึ้นแล้วก็ สิ่งหนึ่งที่จะปรากฏก็คือการถูกเชื้อเชิญ การถูกเชิญเพื่อให้เป็นผู้แบ่งปันองค์ความรู้ให้กับบุคคลในรุ่นถัดๆไป เราเรียกกันว่าวิทยากรครับ วิทยาคือความรู้ ผู้ที่มีองค์ความรู้ไม่ว่าจะเป็นสายวิชาชีพไหนก็แล้วแต่ เพียงนำมารวบรวมเรียบเรียงร้อยเรียงแล้วแบ่งปันให้กับผู้ฟังผู้คนในสังคม เขาจะกลายเป็นวิทยากรครับ ในหลายๆ ครั้ง ผู้ฟังทุกท่านคงเคยเห็นเกษตรกรผู้ที่ประสบความสำเร็จในการปลูกพืชผล มีผลผลิตที่ดี สร้างคุณประโยชน์ให้แก่สังคม ในหลายๆ ครั้ง เกษตรกรนั้นก็จะกลายมาเป็นวิทยากรในการแบ่งปันหรือการส่งมอบ มีการบอกเล่าเรื่องราวดีๆให้กับผู้ฟังผู้คนในสังคม หรือพี่น้องชาวเกษตรกรในรุ่นถัดๆไปได้ บางครั้งเราเห็นเด็กน้อยไม่ว่าจะเป็นเพศชายเพศหญิง ที่ประสบความสำเร็จในสิ่งใดสิ่งหนึ่ง และเด็กน้อยเหล่านั้น ก็สามารถที่จะยืนบอกกล่าวเล่าเรื่องนะครับ ก็จะเป็นวิทยากรน้อย เป็นมัคคุเทศก์น้อยก็มีนะครับ ก็คือเป็นผู้ให้องค์ความรู้เกี่ยวกับแหล่งท่องเที่ยวในชุมชนในท้องถิ่นของตน แน่นอนครับ ในโลกใบนี้ มนุษย์เราเติบโตได้ก็จะมีอยู่สองสิ่งอีกเช่นเดียวกัน ก็คือทฤษฎีเพื่อเป็นแนวทางกับการปฏิบัติเพื่อให้เกิดประสบการณ์ ในขณะเดียวกัน คนหลายๆคนเมื่อผ่านมาในระดับหนึ่งในช่วงของอายุงาน ผลงาน รวมถึงบางครั้งบางองค์กรบางวิชาชีพก็มีทีมงานเกิดขึ้นใช่ไหมครับ เขาเหล่านั้นก็จะต้องก้าวขึ้นสู่การเป็นวิทยากรให้ความรู้ครับ ดังนั้นในวันนี้อาจารย์หน่องณัฐนัย โรจน์สุวรรณในฐานะที่เป็นทั้งพิธีกรและวิทยากรมาตลอด 20 กว่าปีนี้ ก็จะขออนุญาตที่จะมาเล่ามาแบ่งปันเรื่องราวของการมีหลักการพูดในฐานะวิทยากรให้ความรู้ มีข้อมูลดีๆดังต่อไปนี้ครับ ผู้ที่จะเป็นวิทยากรให้ความรู้นั้น ควรจะต้องเป็นบุคคลที่มีการฟัง คิด อ่าน เขียนมามากพอครับ มนุษย์เรา แน่นอน กว่าเราจะมาถึงจุดนี้ได้เนี่ย เราก็ต้องฟังอะไรมามากพอสมควรนะครับการฟังระหว่างนั้นนอกจากจะฟังแล้วตั้งใจฟังแล้วเราต้องคิดด้วยครับว่าสิ่งที่เราได้รับฟังมาข้อมูลที่เราได้มานั้นเนี่ยมันเป็นอย่างไรบ้าง การฟังเป็นการนำเข้า การคิดเป็นการปรุงเป็นการปรับเป็นการแต่งเป็นการแยกจำแนกวิเคราะห์สังเคราะห์นะครับจากนั้นครับการอ่านก็เป็นอีกหนึ่งทางลัดที่ดีมากๆนะครับคนที่ประสบความสำเร็จบนโลกใบนี้ล้วนแต่เป็นผู้ที่อ่านหนังสือนะครับรักการอ่านมากๆทีเดียว จากนั้นการขีดเขียนนะครับก็เป็นอีกส่วนหนึ่งในฐานะของการเป็นวิทยากรนะครับดังนั้นเมื่อเราผ่านกระบวนการฟังคิดอ่านเขียนมามากพอนะฮะและเหมาะสมแล้วก็อันนี้คือด่านแรกของการที่จะก้าวขึ้นสู่การเป็นวิทยากรครับ ต่อมาคือวิทยากรนั้นจะต้องเป็นบุคคลที่ชอบสังเกตนะครับรักการค้นคว้า หมั่นเรียนรู้ครับการสังเกตคือเสน่ห์อย่างหนึ่งทุกครั้งที่บรรยายหรือพูดนะครับระหว่างการดำเนินชีวิตไลฟ์สไตล์ในแต่ละวันการเดินทางไปทุกหนแห่งเนี่ยหากเราสังเกตมีการจดบันทึกมีการจำก็ได้นะฮะแต่การจดบันทึกมันก็ช่วยได้เนาะการสังเกตแล้วเราเห็นเนี่ยเรามาต่อยอดอันนี้คือไหวพริบที่ดีมากๆเลยนะครับการสังเกตนั้นมันจะทำให้เราเป็นผู้ที่มีเรื่องราวมีเรื่องเล่านะครับแล้วก็ที่สำคัญมันเสริมเสน่ห์มากๆเลยนะฮะส่วนรักการค้นคว้าอันนี้ดีที่สุดเลยนะครับเพราะว่ามันจะทำให้เรามีเรื่องราวใหม่ๆมีสิ่งที่มันเป็นประโยชน์ต่อผู้ฟัง เราจะเป็นวิทยากรถ่ายทอดความรู้ทางด้านไหนการค้นคว้าก็เพื่อที่จะมีข้อมูลเพิ่มเพราะมันเรียนรู้มันยิ่งเสริมเพิ่มความมั่นใจนะฮะความ ตระหนักรับรู้นะครับพอเราเรียนรู้เสร็จเราค้นคว้าเสร็จเราสังเกตเสร็จใช่ไหมครับเรานำมารวบรวมแล้วเรียบเรียงแล้วร้อยเรียงนะฮะจากนั้นเราก็มีเรื่องเล่าและโอ้โหเท่านี้เราจะบรรยายเราจะแบ่งปันเนี่ยแต่ทั้งหมดก็มาจากวิถีชีวิตที่เราลงมือทำจริงๆด้วยนะครับ ต่อมาวิทยากรต้องเป็นผู้ที่มีจิตใจงดงามฮะรักในการถ่ายทอดมีสำนวนมีสำเนียงที่ดี จิตใจงดงามเป็นฐานที่ดีมากๆเลยนะครับมันทำให้แข็งแกร่งจะก้าวเดินจะยืนนิ่งจะหยุดอยู่เนี่ยมันรู้สึกมันทรงพลังนะครับเพราะจิตใจงดงามมันเป็นสิ่งที่ดีไม่ต้องคอยระวังตัวเขาเรียกดำเนินชีวิตแบบไม่มีโจทย์นะครับเพราะว่าจิตใจของเรามันงดงามไงไม่ต้องมาถูกใครเขาคอย แต่เราห้ามไม่ได้นะถ้าจะมีคนคิดริษยาอิจฉาตาร้อนอะไรกับเราเนี่ยแต่จิตใจเรางดงามเป็นฐานเอาไว้ดีครับ การรักการถ่ายทอดมันทำให้เรามีการพัฒนาตัวเองฮะมันรู้จักการปรุงรู้จักการแต่งรู้จักการเรียบเรียงเรื่องราวเพราะว่าเราก็จะถ่ายทอดเป็นระยะระยะหยิบจับทำอะไรขึ้นมากลายเป็นเรื่องราวที่จะสามารถบอกต่อเล่าเรื่องถ่ายทอดได้สำนวนก็เป็นสิ่งสำคัญเพราะว่าจะทำให้ผู้ฟังนั้นเนี่ยรู้สึก ชื่นชมประทับใจนะฮะและที่สำคัญคือเขาคล้อยตามเราได้เลยนะสังเกตนักพูดระดับชาติระดับโลกกันนะฮะผู้ที่มีสำนวนดีๆเนี่ยโอ้โหมันตราตรึงใจเรามากเลยนะและสำเนียงที่ไพเราะนะครับมันน่าติดตามมากครับ ต่อมาวิทยากรจะต้องรู้เรื่องที่จะพูดนะครับทราบถึงบุคคลที่จะฟังไม่ว่าจะเป็นเพศไหนวัยอะไรสถานที่นะฮะ คำว่าต้องรู้เรื่องที่จะพูดมันเป็นสิ่งสำคัญนะก็เราเป็นวิทยากรเนี่ยทีนี้เราจะพูดเรื่องอะไรเนี่ยเราก็ต้องรู้จริงในสิ่งที่เราจะพูดต่อมาการที่เราจำเป็นต้องทราบถึงบุคคลที่ฟังก็เพราะว่าเราจะได้วางถ้อยคำถูกนะครับเราสามารถมีโครงเรื่องที่จะนำเสนอได้ถ้าผู้ฟังเป็นเด็กน้อยเราจะพูดแนวไหนเป็นคนวัยทำงานนะฮะเป็นคนวัยทำมาหากินหรือจะเป็นวัยรุ่นเป็นผู้สูงอายุไปแล้วเบบี้บูมหลังเกษียณสิ่งต่างๆเหล่านี้เมื่อเรารู้ว่าผู้ฟังเป็นใครใช่ไหมครับมันจะทำให้เราตระเตรียมได้ตรงประเด็นทำให้ผู้ฟังนั้นเนี่ยได้ประโยชน์สูงสุดด้วยครับ ต่อมาวิทยากรเนี่ยต้องแต่งกายสะอาดอันนี้มันเป็นเบสิกนะฮะมันเป็นพื้นฐานสากลอยู่แล้วนะครับการแต่งกายสะอาดจะเป็นใครมันก็ต้องแต่งสะอาดนะครับเพราะว่ามันแต่งสกปรกมอมแมมมันไม่น่าเชื่อถือฮะการแต่งกายสะอาดเนี่ยผู้พูดหรือวิทยากรก็มีความเชื่อมั่นในตัวเองผู้ฟังก็พิลมตานะฮะรู้สึกลื่นอภิรมดูแล้วมันสบายตาจริงๆมีความสุภาพครับอ่อนน้อมนะฮะการไหว้การแสดงออกการยืนเดินนั่งเนี่ยสุภาพหมดเลยนะครับเหมาะสมให้เกียรติสถานที่ครับไม่ก้าวร้าวนะครับไม่เอานิสัยที่ไม่ดีที่เราเห็นในโลกออนไลน์ที่ไม่น่าประทับใจเนี่ยนำมาใช้กับตัวของเราเราเป็นวิทยากรนะครับเราเป็นผู้ส่งมอบองค์ความรู้เราเป็นผู้ถ่ายทอดแต่งกายสะอาดมีความสุภาพอ่อนน้อมถ่อมตนให้เหมาะสมกับสถานที่ต่างๆเห็นไหมครับเท่านี้เราก็จะได้รับการพูดถึงกล่าวถึงตราตรึงใจแล้วครับ ต่อมาวิทยากรควรมีไม่ควรมีสิฮะต้องมีสื่อที่โน้มน้าวนะฮะสร้างความประทับใจสนใจเข้าใจอยากตัดสินใจได้ครับสื่อนั้นมีมากมายนะฮะไม่ว่าจะเป็น PowerPoint นะครับภาพประกอบปัจจุบันนี้โลกเรามันก็โอ้พัฒนาการมากๆนะฮะหมดยุคแผ่นใสไปแล้วครับPresentation หรือ PowerPoint หรือภาพประกอบหรือสื่อโบชัวแผ่นพับหรืออื่นๆมากมายเนี่ยก็จะเป็นองค์ประกอบสำคัญเพื่อโน้มน้าวนะฮะในเรื่องของการสร้างความประทับใจให้กับผู้ฟังนะครับสร้างความน่าสนใจนะครับเกิดความเข้าใจในสิ่งที่วิทยากรเข้ามาถ่ายทอดครับและสุดท้ายก็คือตัดสินใจนะครับ ต่อมาครับวิทยากรควรสื่อสารสองทางอย่างมีศิลปะนะครับสร้างบรรยากาศที่ดี การเป็นวิทยากรบางครั้งพูดอยู่ฝ่ายเดียวบรรยากาศมันก็อาจจะไม่ฮอตเท่าไหร่นะฮะแต่การสื่อสารสองทางคือให้ผู้ฟังเนี่ยได้มีส่วนร่วมนะครับได้มีการแสดงความคิดเห็นมีเวิร์กช็อปมี role play มีการยืนขึ้นแสดงความคิดเห็นพูดออกมาการสื่อสารสองทางเนี่ยถ้าหากทำอย่างมีศิลปะครับวิทยากรท่านนั้นก็จะอยู่ในความรู้สึกความทรงจำของผู้คนนะครับแต่ก็ขึ้นอยู่กับบริบทของกิจกรรมนั้นๆด้วยนะฮะบางจุดก็จำเป็นต้องพูดฝ่ายเดียวแต่ไม่เป็นไรครับแต่อย่างน้อยก็ควรจะมีช่วงของเบรกช่วงของหยุดพักเพื่อให้มีการแสดงออกแสดงความคิดเห็นเพราะว่ามนุษย์ทุกคนล้วนกระหายการเป็นคนสำคัญครับ ต่อมาวิทยากรต้องรักษาเวลานะครับจะขึ้น ลงเนี่ยจะต้องตรงเวลานะครับเมื่อถึงเวลาแล้วเนี่ยเราจะต้องไม่เลทไม่สายเมื่อถึงเวลาจบแล้วก็ต้องจบลงนะฮะให้สวยงามด้วยมีบุคลิกที่ดีครับเพื่อให้ผู้คนนั้นเกิดความประทับใจมีมารยาทที่ดีในการแสดงออกนะครับมารยาทนี่สำคัญอยู่แล้วนะฮะไม่หงุดหงิดไม่ฉุนเฉียวไม่แสดงออกบนเวทีหรือตรงโพเดียมนะฮะหยิบจับไมโครโฟนหรือจากการยืนขึ้นพูดเนี่ยเราจะต้องมีกริยามารยาทที่ดีมีรอยยิ้มสีหน้าแช่มชื่นนะครับบุคลิกร่างกายเราเตรียมการมาดีเห็นไหมครับการรักษาเวลาก็เป็นสิ่งที่ดีแสดงออกถึงความเป็นมืออาชีพครับ ต่อมาวิทยากรจะต้องมีเนื้อหาในการบรรยายที่ทันสมัยนะฮะมีประโยชน์ครอบคลุมหมดเลยนะครับบางครั้งเราพูดถึงเรื่องราวที่มันผ่านมานานแสนนานนะครับมันก็ไม่ทันสมัยแล้วนะครับนี่แหละมันจึงต้องมาจากการฟังคิดอ่านเขียนมามากพอแต่ต้นไงครับเพราะเราก็จะได้มีข้อมูลนะครับมีเรื่องราวมีการอัปเดตการบรรยายการมีเนื้อหาที่ทันสมัยอยู่เสมอเหมาะกับยุคเหมาะกับสมัยนั้นๆเหตุการณ์นั้นๆเนี่ยมันสร้างคุณค่ามันสร้างคุณประโยชน์นะครับมันทำให้ผู้ฟังนั้นเนี่ยเขามีความรู้สึกทึ่งนะฮะนิยมชื่นชมในตัวของวิทยากรมากๆนะครับต่อมาวิทยากรผู้ให้ความรู้ต้องมีพลังเสียงนะครับ พลังเสียงเนี่ยมันสร้างสรรค์ได้มากจริงๆแล้วก็ก่อให้เกิดการติดตามนะฮะคล้อยตาม มีวิทยากรหรือผู้พูดหลายๆท่านเนี่ยสามารถสะกดผู้ฟังถึงขั้นไม่หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาดูเลยนะครับเพราะว่าจะฟังต่อจะดูต่อว่าขั้นตอนต่อไปท่านวิทยากรท่านจะพูดถึงอะไรและอย่างไรเห็นไหมครับ วิทยากรต้องมีจังหวะในการพูดนะครับการมีจังหวะการมีพลังเสียงเนี่ยโดยมุ่งเน้นนะครับไปเฉพาะเจาะจงนะฮะมีการมุ่งเน้นเนี่ยไปในเนื้อหาที่ดีมากๆเลย โน้มน้าวนะครับพากันเข้าไปสู่เรื่องนี้เน้นออกไปให้เห็นจุดนี้นะครับมีการจำเพาะเจาะจงที่ดีมีจังหวะจากโคนนะครับในขณะเดียวกันก็พร้อมที่จะใช้ไหวพริบปฏิภาณในการแก้ไขปัญหาระหว่างการบรรยายได้ครับเพราะว่าวิทยากรเนี่ยอย่างน้อยๆก็ต้องมีพูดแบ่งปัน30นาที45นาที1ชั่วโมงหรือ2ชั่วโมงหรือครึ่งวันหรือเต็มวันเนี่ยระหว่างการบรรยายมันอาจจะมีเหตุการณ์ที่ เกิดขึ้นนะฮะไม่ว่าจะแง่ไหนก็แล้วแต่เนี่ยวิทยากรท่านก็จะต้องมีความพร้อมในการที่จะนำไหวพริบปฏิภาณมาแก้ไขปัญหาได้นะครับมีจิตใจของการเป็นผู้ให้นะครับเป็นผู้แบ่งปันเป็นผู้ส่งมอบอยู่ตลอดเวลานะครับ การมาเป็นวิทยากรให้กับหน่วยงานองค์กรหรือการยืนพูด ถ้าเรามีจิตของการคิดต้องการแต่จะได้นะครับต้องการที่จะมานำกลับไปโอ้โหอย่างนี้รู้สึกยากเหมือนกันนะมันไม่แลดูไม่สง่างาม แต่ถ้าหากว่าเรามีจิตใจของการเป็นผู้มามอบเป็นผู้นำเรื่องราวดีๆมาให้มาแบ่งปันมาสร้างสรรค์ผ่านวาจาของเรามีจิตใจที่ดีเนี่ยพอเรามาให้เรามาหยิบยื่นเรามาแบ่งปันเรามาส่งมอบใช่ไหมฮะสถานการณ์หรือบรรยากาศหรือความรู้สึกของการพูดการแบ่งปันในงานนั้นๆกิจกรรมนั้นๆเนี่ยก็จะอุดมไปด้วยความรู้สึกที่ดีทั้งผู้พูดและผู้ฟังเมื่อจบการบรรยายลงเนี่ยผู้ฟังก็จะได้แง่คิดมุมมองไอเดียได้ข้อมูลได้แนวทางได้แรงบันดาลใจที่จะนำไปสานต่อนำไปต่อยอดในครอบครัวของเขาธุรกิจของเขาชุมชนบ้านเมืองของเขาเห็นไหมครับนี่แหละครับเสน่ห์ของการเป็นวิทยากรเนี่ยจึงมีคุณค่ามากทีเดียวนะฮะหากเราพัฒนาตัวเองอย่างไม่หยุดยั้งตามเรื่องราวที่ได้แบ่งปันมาก่อนหน้านี้ทั้งหมดเลยเนี่ยวิทยากรท่านนี้หรือ ตัวของเราเองในฐานะที่จะเป็นวิทยากรในอีกไม่นานนี้เนี่ยเราก็จะมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตครับสุขภาพร่างกายก็แข็งแรงเป็นบุคคลที่มีเสน่ห์มีออร่านะครับมีคนพูดถึงกล่าวขวัญถึงดังนั้นครับเรื่องราวต่างๆเหล่านี้เป็นสิ่งที่นำมาจากประสบการณ์ตรงนะฮะเจอทั้งบทเรียนมาแล้วนะครับมีทั้งประสบการณ์ที่ชัดเจนนะครับและสิ่งแบบนี้เนี่ยเมื่อเรานำมาใช้นำมาบอกนำมาเล่านำมาส่งมอบเราเป็นที่ปรึกษานะครับมันก็จะมีแต่เรื่องราวดีๆปรากฏเกิดขึ้นตลอดเวลาดังนั้นทุกท่านครับหลักการพูดในฐานะของวิทยากรให้ความรู้ในวันนี้ก็จะมีคุณประโยชน์มากๆทีเดียวเมื่อเรานำมาปรับประยุกต์ให้เข้ากับตัวของเราธุรกิจของเราและนำไปใช้ไปต่อยอดให้เกิดประโยชน์นะครับขอให้ผู้ฟังทุกท่านนั้นมีแต่ความสุขสนุกกับการดำเนินชีวิตและเป็นวิทยากรที่ให้ความรู้ผู้ทรงคุณภาพของสังคมไทยตลอดไปตราบนิรันดร์สำหรับวันนี้สวัสดีครับ